ครับก็มาต่อกันเลยนะครับกับคลิปที่2นะครับ เมื่อกี้ใช้หัวแรงนะครับทำการบัดกรี บังเอิญ นะครับ หัวแห้งหัวกานะครับหัวแรงไม่ร้อนนะครับ หัวแรงร้อนช้านะครับ มันก็เลยทำให้ตะกั่ว ไม่ละลายนะครับละลายช้านะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนงานนะครับ เอามาเป็น หัวเผารถยนต์นะครับหัวเผารถยนต์ต่อตรงกับแบตเตอรี่นะครับอันนี้ จะร้อนเร็วนะครับ ความร้อนที่มากเกินไปก็ ไม่เกาะเหมือนกันนะครับ ร้อนเกินก็ไม่เกาะนะครับ ต้องบัดกรีแล้วก็ยกออกนะครับป้องกันความร้อนแล้วก็ป้องกัน พลาสติกชุดพลาสติกไฟเบอร์ละลายนะครับ ก็ หลังจากทำการบัดกรีแล้วก็มาเช็คความเรียบร้อยนะครับว่าละลายดีไหมแล้วก็ เช็คหลุดออกไหมนะครับ ครับก็บัดกรีใหม่นะครับด้วย นะครับหัวเผานะครับ อันนี้เรียกว่าหัวเผารถยนต์นะครับหัวเผารถยนต์ นะครับ ร้อนเร็วแต่ก็ระวังอันตรายด้วยนะครับ หัวเผารถยนต์นะครับก็ต่อกับแบตเตอรี่นี่แหละนะครับต่อตรงเลยนะครับ ไหนเราลองมาเช็ค ไฟหน่อยสินะครับหลังจากบัดกรีแล้วนะครับ ไฟจะเข้ามาถึงตัวถ่านไหม นะครับ นะครับไหนมาลองดูหน่อยสิ นะครับ กล้องมองไม่เห็นใช่ไหม นะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่ามีไฟมาที่มือแล้วนะครับ ครับหลังจากบัดกรีแล้วนะครับ ไฟมาที่ถ่านแล้วนะครับหมุนแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ ถ่านเป็นตัวนำกระแสไฟนะครับ ถ่านขั้วบวกนำกระแสไฟเข้ามานะครับ เนี่ยตัวถ่านขั้วบวกนะครับนำกระแสไฟเข้ามา คอมมิวเตอร์นะครับวิ่ง ก็ออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับออกอีก เข้าซ้ายออกขวาออกตรงข้ามนะครับแล้วก็ไปลงกาวนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่แน่ๆผมว่าแหวนหายไปตัวหนึ่งนะครับ แหวนหายไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม ก็จะลองประกอบดูนะครับ นะครับ ก็ทำความสะอาดทุ่นมาแล้วนะครับก็เห็นรอยสึกนะครับ ลึกไหม นะครับเท่าที่เห็นก็ลึกพอสมควรนะครับ รอยสึกนะครับ อันนี้ก็มีส่วนทำให้ไดอืดไดไม่แรงได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งการนำกระแสไฟของถ่านนะครับ ถ่านบางตัวนำกระแสไฟไม่ดีนะครับเป็นฝุ่นเป็นผงเป็นขี้เขม่านะครับ ก็มีหลายปัจจัยมีหลายเหตุผลนะครับ ที่ทำให้ไดอืดได หมุนช้านะครับ ก็เดี๋ยวนะครับมาดูเทคนิคการประกอบนะครับ สักครู่ นะครับ มาดูเทคนิคการประกอบสักนิดนึง นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคการประกอบนะครับอันนี้ก็ใส่ถ่านเข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาพลาสติกมาลองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองหมุนเข้ามันจะเข้าไหมนะครับ เนี่ยนะครับ เทคนิคการประกอบนะครับ เทคนิคการใส่ถ่านนะครับเอาง่ายๆว่าเทคนิคการใส่ถ่านใส่แบบนี้นะครับนี่เป็นเทคนิคส่วนตัว นะครับ ก็ใส่ได้ง่ายๆครับไม่ต้องงัดไม่ต้องแงะอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยว มาทำการประกอบนะครับแล้วก็เทสเลยนะครับว่า จะใช้ได้ไหมนะครับ สูตรตรงรุ่นอยู่ไหนอันนี้ของ เสื้อนี้นะครับ นี่นะครับดู mark ดีๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ mark เส้นนะครับ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนิ้วมือนะครับ ก็ประกบให้ตรงแล้วกันนะครับ เวลาใส่ก็ เอามือจับตรงนี้นะครับกันตัวนี้กันทุ่นไหลเข้าไปข้างในนะครับชุดโรเตอร์เดี๋ยวไหลเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะหลุดนะครับเดี๋ยวถ่านจะหลุด นะครับ นี่นะครับ ก็นี่ mark นะครับ3ส่วนนะครับประกบกัน นะครับแล้วก็ใส่น็อตเลยนะครับ ใส่น็อตเข้าไปเลย ง่ายๆนะครับ ถ้าว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยากนะครับ น็อตสอดตัวเล็กเกินนะครับ ก็เขาประกอบมาเมื่อกี้ mark เขาพยายามทำแล้วแหละแต่ ทำไม่หายนะครับ ปรับเลื่อน mark หาจริงๆอะ mark ไม่เกี่ยว mark มันเกี่ยวตรงที่ว่า เดินหน้ากับถอยหลังแค่นั้นเองนะครับหมุนกลับด้านไหมแค่นั้นเองนะครับ แต่ไฟเข้าไม่เข้านี่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้ไดตัวนี้เป็นอาการของไฟไม่เข้านะครับ ไม่ใช่ว่า ไดหมุนกลับหลังนะ เป็นอาการของไฟไม่เข้านะครับคือ เบื้องต้นก็เป็นสาเหตุมาจากการบัดกรีนะครับ การบัดกรีไม่ดีนะครับ แต่เดี๋ยวบัดกรีใหม่แล้วเมื่อกี้นะครับ จะใช้งานได้ไหมนะครับ ไดลูกนี้นะครับอ่ะมาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวหาขั้วบวกก่อน นะครับ เราจะมาดูใกล้ๆขั้วลบนะครับว่าจะ หมุนไหมนะครับอันนี้ นะครับ มีขั้วบวกนะครับต่อเข้าไปแล้วนะครับนี่ขั้วลบนะครับ ฟังเสียงนะครับฟังเสียง นะครับหลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็น นะครับ หลายท่านอาจจะมองไม่เห็น ผมจะทำไงดี ไม่มีเชือกด้วยเชือกไม่ได้อยู่ใกล้มือด้วย นะครับเดี๋ยวผมเอา อันนี้มัดจะได้รู้ว่ามันหมุนไม่หมุนนะครับ มัดไปแล้วนะครับแป๊บหนึ่งตัดแป๊บหนึ่ง ดูดีๆนะครับ เฮ้ย บาดเสียวเว้ยไม่เอาแล้วพอแล้วครับหมุนแล้วทำงานแล้วนะครับใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้ในคำว่าใช้ได้นะครับได้หมุน รอบจัด แต่ไม่มีกำลังอันนี้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนทำจะรู้นะครับ เวลาเราจับมันจะสู้มือนะครับไม่ใช่หมุนเฉยๆหมุนรอบจัดเฉยๆแต่ไม่สู้มือนะครับ มันต้องทั้งสู้มือแล้วก็ รอบก็ต้องจัดนะครับว่าง่ายๆว่าไดสตาร์ทมันต้องใช้แรงบิดนะครับในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์อันหนักหน่วงนะครับเพื่อนๆ ก็ นะครับสุดท้ายก็ทำคลิปมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่อยากให้ทุกท่าน ทำงานพลาดนะครับ ไดสตาร์ทก็มี mark นะครับอย่าพลาดนะครับอันนี้พลาดอยู่ตรงที่ไปบัดกรีนะครับ พลาดอยู่ตรงการบัดกรีนะครับ บัดกรีไม่เกาะบัดกรีไม่ติดนะครับอ้าวนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านครับสวัสดีครับ